เคยได้ยินผ่านหูมาว่านายหน้าเป็นคนแบบขี้โกงเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้คนอื่นมองเราอย่างนั้น งานด้านนี้ มันเป็นงานที่สามารถช่วยคนได้ ชื่อพี่แจงนะคะ จุฑารัตน์จิตมั่นค่ะ ปัจจุบันทำนายหน้ามาก็ร่วมจะ10 ปีแล้วค่ะ ก่อนเป็นนายหน้าเนี่ยต้องเล่าก่อนว่าอาชีพแรกของพี่เลยนะคะ ไปเป็น telesales ของเกี่ยวกับบัตรเครดิตที่หนึ่ง ซึ่งบอกได้เลยว่าตอนนั้นพี่ไม่ชอบความเป็นเซลล์เลยหนึ่งพี่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองที่จะว่าเราจะทำยอดขายได้ไหมแล้วสิ้นเดือนเราจะมีเงินกินข้าวไหมอะไรเงี้ยก็ทำได้ไม่นานค่ะพอสักพักหนึ่งก็มีโอกาสได้เป็น call center ของเครือข่ายมือถือที่หนึ่ง เรียกว่ามันเป็นแบบที่เราชอบพี่ก็สามารถทำงานได้ที่นี่นานเกือบ10 ปีเลยกว่าจะได้มาเป็นนายหน้า ก็ไม่ชอบอาชีพนายหน้านะเพราะว่าเคยได้ยินผ่านหูมาว่านายหน้าเป็นคนแบบแนวแบบขี้โกงอะค่ะแบบเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้คนอื่นมองเราอย่างนั้นก็คือเริ่มจาก สามีพี่แจงอะค่ะ ได้มีโอกาสอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกสามีก็อยู่ในด้านของเกี่ยวกับการก่อสร้าง แกก็เลยได้ไอเดียว่าเอ้ยทำเกี่ยวกับด้านอสังหามันจะอาจจะทำให้เรามีเงินขึ้นนะจากที่เราเป็นพนักงานประจำพี่ก็แอนตี้แกเลยนะ <laughs> บอกว่าไม่งานของเราเนี่ยมั่นคงแล้ว <laughs> เรียกว่าไม่กล้าออกจาก comfort zone แต่ก็ด้วยแรงผลักดันด้วยความมุ่งมั่นของสามีอะค่ะให้ไอเดียพาไปดูว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้เราก็เลยได้มีโอกาสลงทุนเกี่ยวกับ ซื้อบ้านมา renovate ขายอย่างเงี้ยค่ะ เคสแรกเนี่ยพี่แจงขายบ้านของพี่แจงได้เขาเลยบอกว่างั้นแจงขายให้เราหน่อยดิเผื่อมันจะได้เราก็เลยบอกว่าเออได้เดี๋ยวถ้าขายได้อะแกเลี้ยงข้าวฉันหรือเพื่อนให้ 1% หรืออะไรสักอย่างนี่แหละเสร็จแล้วเราก็โอเคไม่เกิน3 เดือนนะคะพี่ขายให้เพื่อนได้นี่คือเคสแรกเป็นที่มาของการเริ่มต้น เราขายบ้านตัวเองได้แล้วเพื่อนมาฝากขายเยอะขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอาชีพนี้น่าสนใจแต่พอจะเริ่มเป็นนายหน้าต้องทำยังไงต้องรู้อะไรบ้างยุคนั้นมันไม่มีข้อมูลให้เรียนรู้ทางเน็ตเยอะค่ะพี่ก็เลยเอาแบบธรรมดาเลยค่ะก็คืออ๋อถ้าอยากทำอาชีพอะไรก็ต้องไปทำงานบริษัทนั้นพี่ก็มีโอกาสไปสมัครเป็นบริษัทนายหน้าไปถึงก็อยากรู้อะไรพี่ก็ถามเขาตามความรู้ทุกอย่างคือ ค่อยๆเรียนรู้มาค่ะ ตอนนั้นน่ะมันด้วยพี่ด้วยที่เป็นคนไม่เก่งเทคโนโลยี พี่ก็เลยใช้วิธีแบบลงพื้นที่เลย ก็กับแฟนนี้แหละค่ะ ไปกันสองคนขี่มอเตอร์ไซค์หน้าดำกันไปเลย แล้วก็ถ่ายรูปแต่ละหลังละหลังไว้กลับบ้านมาก็โทร หนูขอเป็นนายหน้านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ตามค่าเฉลี่ยไป ตอนแรกเราไม่ชอบงานขาย เพราะเรามุ่งเน้นเรื่องยอดว่าต้องขายได้กับเราต้องได้เงินกลับมา แต่พอมีโอกาสทำงานด้านนี้เป็นนายหน้าไปสักพักหนึ่งอะเราพบว่างานด้านนี้ มันเป็นงานที่สามารถช่วยคนได้ บางคนนะคะเขาอาจจะเจอความยากลำบากด้านเศรษฐกิจ ด้านปัญหาครอบครัว จนต้องมีเหตุให้ขายบ้านหลังนี้ ด้วยเวลาที่จำกัด ซึ่งเราเป็นนายหน้าค่ะ มีความเชี่ยวชาญมากกว่าเขา มีเวลาสามารถไปช่วยแก้ปัญหาได้ในช่วงเวลานั้น แล้วเราเห็นถึงความสบายใจของทั้งเจ้าของบ้าน หรือบางครั้งเราเห็นถึงความดีใจของผู้ซื้อที่เขาได้บ้านหลังแรกของเขาอะค่ะ มันทำให้เรามีความสุขไปด้วย นี่แหละคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่อะรักงานนายหน้า โดยหลักๆอะพี่คิดว่า คีย์ในการทำงานนะมันต้องมาจาก 3 อย่าง คือร่างกาย จิตใจ แล้วก็ปัญญาค่ะ ร่างกายก็อย่างเช่น ความขยันอดทน ความสม่ำเสมอหรือวินัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ในเรื่องของจิตใจอ่ะ สุดท้ายเราเลือกอาชีพนายหน้าอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไร เพราะพี่คิดว่ามันเป็นเรื่องของ mindset การทำงานนายหน้าที่เราไม่ได้หวังแค่ว่าเอ้ยมันช่วยให้เราได้เงินมาดูแลครอบครัว แต่เราอะได้ช่วยคนอื่นด้วย พี่ก็เลยคิดว่ามันทำให้เราอะมี mindset นี้แล้วอะมันทำให้เป้าหมายของการงานนายหน้ามันไปต่อได้แบบง่ายขึ้น และสุดท้ายร่างกายดีจิตใจดีคิดบวกได้ แต่ถ้าเราไม่มีเรียกว่าปัญญาหรือสมองในการพัฒนาตัวเองอะค่ะ มันก็อาจจะสำเร็จได้ช้า ซึ่งเรื่องพวกนี้เราก็ต้องเรียนรู้อยู่ตลอด แล้วก็ปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นได้ตลอด หรือบางครั้งเราเห็นถึงความดีใจของผู้ซื้อที่เขาได้บ้านหลังแรกของเขาอะค่ะ มันทำให้เรามีความสุขไปด้วย ไอ้ที่ว่านายหน้าเจ้าเล่ห์ขี้โกงเอาเปรียบอะเราไม่เป็นแบบนั้นได้ นี่แหละคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่อะรักงานนายหน้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เรียบร้อย
ประมาณนี้ โอเค
นี่เลยครับพี่แจง